สวัสดีครับ พบกับช่อง Tampaidoo
เดี๋ยวไปดูกันเลย
ครับ พบกับช่อง Tampaidoo วันนี้นะครับ หลายคนมีปัญหาทางเรื่องซัมซุงนะครับ ที่ว่าพิมพ์แป้นพิมพ์นะครับ แล้วแป้นพิมพ์รู้สึกจะไม่ทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่เปลี่ยนภาษานะครับ อันนี้แอดเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกทีเป็นภาษาลาวจีนพม่าเขมรอะไรนี่นะครับ ก็เลยกลับไปเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ ให้ออกมาที่การตั้งค่านี่นะครับ ขอโทษทีนะครับ ตรงนี้นะครับ มีการตั้งค่าตัวนี้นะครับ เข้ามานะครับ นี่ที่แป้นพิมพ์เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปก่อนนะครับ เมื่อกี้แอดเข้ามาตรงการจัดการทั่วไปนี่นะครับ ตัวนี้ ภาษาและแป้นพิมพ์นะครับ จากด้านบนนะครับ ด้านบน สมมติอยู่ด้านบนนะครับ นี่นะครับ เข้ามาที่ภาษาและแป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับ การจัดการทั่วไปนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราเข้ามาตรงเพศของภาษา นี่ครับ มันจะอยู่ตรงตัวจัดการภาษาที่ป้อนข้อมูลนะครับ เข้ามา เพราะทุกทีตัวนี้มันจะเปิดนะครับเนี่ยผมปิด ทุกทีภาษาไทยปิดเราเปิด เราใช้แค่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเลือกอื่นฝรั่งเศสแบบนี้ก็ปิดไปนะครับ ถ้ามันเปิดอยู่ หรือว่าลาวก็ปิดไปนะครับ ให้เหลือ2ภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือใครใช้จีนก็ต้องใช้ภาษาจีนเปิดไว้นะครับ เท่านี้เอง การเปลี่ยนภาษา ก็จะใช้ได้สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นไทยกับอังกฤษเท่านั้น ถ้ามีจีนเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เราลองใส่จีนเข้าไปด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ จัดการภาษา ถ้าเราใส่เอาภาษาลาวแล้วกันนะครับ เราพิมพ์ภาษาลาว เห็นไหมครับ ไทย ลาว อังกฤษ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะใช้ไทยกับอังกฤษนะครับ ก็ต้องกลับไปลบภาษาลาวนะครับ กดตรงนี้ประเภท แล้วก็จัดการภาษาที่ป้อนข้อมูลเอาลาวออก พอลาวออกนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นไทยอังกฤษ ไทยอังกฤษใช่ไหมครับ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Tampaidoo ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ